เธอก็กลุ้มอีกแบบ ส่วนฉันก็กลุ้มอีกแบบ
ทำไมเหรอ
ก็ลูกของเธอไม่ยอมเลิกกับเมียใช่ไหม ส่วนของฉันเนี่ยเลิกกับแฟนเพราะมันเจ้าชู้อาก้อยกินไม่ได้นอนไม่หลับเลยนะ ร้องไห้ทั้งวันทั้งคืน ฉันต้องพาไปพบจิตแพทย์
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่อะสิ ฉันน่ะกลัวจะเป็นโรคซึมเศร้า ก็เลยต้องพาไปพบหมอ แต่ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้ว
ฉันว่าบางทีนะลูกๆพวกเราเนี่ยคงจัดการเรื่องราวชีวิตของตัวเองไม่ได้ต้องมีแม่ๆอย่างเราคอยทำให้จริงไหมจิตรา
เหมือนฉันกับคุณพงษ์ที่พ่อแม่ฉันจัดการให้
เฮ้ยจิตรา ฉันว่าถึงเวลาแล้วนะที่ลูกๆจะต้องเชื่อฟังแม่ๆอย่างเราแล้วก็ถึงเวลาละที่เราจะต้องเด็ดขาดกับพวกมันสักที